สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูนกนะคะค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะครูนกจะมาสอนหน่วยเกี่ยวกับเรื่องผักนะคะ เด็กๆสำหรับกิจกรรมนะคะ ที่ครูนกจะนำมาฝากในวันนี้ จะเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ในการพิมพ์ภาพผักเป็นรูปต่างๆนะคะ ค่ะ ก่อนจะเริ่มกิจกรรมนะคะ เรามารู้จุดประสงค์กันก่อนเลยค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ก็เพื่อให้เด็กๆนะคะ ได้พิมพ์ภาพจากผักเป็นรูปต่างๆได้นะคะ ข้อ2ค่ะ เพื่อให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นได้นะคะ ค่ะ หลังจากเรามารู้จุดประสงค์แล้วนะคะ ต่อไปเลยเราก็จะมาดูอุปกรณ์กันนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างค่ะ อย่างแรกนะคะ ที่ขาดไม่ได้ในหน่วยนี้ก็คือผักค่ะ นะคะ วันนี้ครูนกจะใช้บรอกโคลีนะคะบรอกโคลีจะเป็นต้นแบบนี้ แต่ว่าเราจะตัดเอาเฉพาะ อันเล็กๆแบบนี้มานะคะ ที่จะใช้นะคะ แล้วก็ผักกาดค่ะผักกาดขาวนะคะ ครูนกก็ตัดตรงขั้วตรงนี้ออกนะคะ แล้วก็เอามาพิมพ์ภาพได้นะคะ แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นถั่วพูค่ะเด็กๆ เด็กๆเคยทานไหมคะถั่วพูนะคะ แล้วก็ จะมีใบ สะระแหน่ใบโหระพาเนี่ยค่ะนะคะ เอาที่บ้านเด็กๆมีเลยค่ะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นสีนะคะ วันนี้ครูนกใช้สีน้ำนะคะ มีสีม่วง สีส้ม สีชมพู สีเขียว แล้วก็สีเหลืองค่ะ ต่อไปก็จะเป็น พู่กันนะคะ ในการจุ่มสีนะคะ ใช้ในการจุ่มสี แล้วก็ กระดาษนะคะ แล้วก็น้ำไว้ล้างพู่กันค่ะ โอเค งั้นเรามารู้อุปกรณ์เสร็จแล้วเรามาเริ่มทำกิจกรรมกันเลยค่ะเด็ก อันแรกเลยนะคะครูนกจะใช้ผักกาดขาวนะคะ จุ่มสีเสร็จแล้วก็ทาลงในนี้ได้เลยค่ะ ทาแบบนี้ได้เลยนะคะ ทำเป็นดอกดาวเรืองค่ะ นี้เราผสมสีผสมน้ำไว้แล้วนะคะ สำหรับบรอกโคลีนะคะ เวลาเราจุ่มสีเราจะแค่แตะๆนะคะ เด็กๆ แตะๆด้านบนเลยค่ะ ไม่ต้องจุ่มเยอะนะคะ เราจะเริ่มจากที่โคนก่อนนะคะ ที่ ลากลงมาเลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็จะต่อไปจะเป็นใบนะคะ ต่อไปจะเป็นผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อเนี่ยครูนกตัด ถั่วพูไว้แล้วนะคะครูนกจะใช้เป็นสีส้มแล้วก็สีชมพูค่ะ ค่อยๆลงไปนะคะทาแบบนี้เสร็จแล้ว ค่ะเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ ได้ทำกันแล้วเดี๋ยวคุณนกให้ดูภาพสำเร็จนะคะ สวนดอกไม้ของคุณนกเป็นไงบ้างคะ จะมีเป็น ดอกกุหลาบนะคะ แล้ว3ดอกตรงนี้แล้วก็ดอกดาวเรือง แล้วก็ผีเสื้อบินอยู่บนดอกไม้นะคะ น่ารักไหมคะ ค่ะ เด็กๆได้ทำแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ เด็กๆก็ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็คลิปวิดีโอน่ารักน่ารักส่งมาให้คุณนกดูด้วยนะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ สิ่งที่เด็กๆจะได้นะคะข้อแรกเลยนะคะก็คือเด็กๆจะได้ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็จินตนาการนะคะ ข้อที่2นะคะ เด็กๆก็จะได้ความสนุกสนานแล้วก็เพลิดเพลินค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้กิจกรรมในสัปดาห์นี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย